สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ วันนี้เรามีกุ้งขาวตัวใหญ่อยู่นะคะ อยากจะกินเป็นอะไรร้อนๆสดคล่องคอแล้วก็มีความรสจัดนิดนึงนะคะ ก็เลยจะทำเป็นต้มยำกุ้งน้ำใสนะคะทำง่ายใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราดูกันว่าเราทำยังไงแต่ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบกันก่อนเนาะวัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นเครื่องต้มยำค่ะ ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะใครจะใส่หอมแดงไปด้วยก็ได้ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะ มีพริกค่ะ กุ้ง อันนี้เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ ผักชีฝรั่งแล้วก็มีเห็ดฟางค่ะ เปลี่ยนเป็นเห็ดชนิดอื่นก็ได้นะคะ วัตถุดิบของเราง่ายๆ มีแค่นี้แหละเพื่อนๆก็เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วิธีทำง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆเราก็จะตั้งหม้อต้มน้ำใช้ไฟกลางนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พวกเครื่องต้มยำลงไป ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการปรุงรสชาตินะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่เกลือลงไปด้วย การปรุงรสชาติเนี่ยมันแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ อยากใส่อะไรก็ใส่ อันนี้เราจะพยายามทำทุกอย่างให้มันดูง่ายแล้วก็ดูเข้าใจได้ง่ายมากที่สุดโดยที่มันไม่เยินเยอะนะคะ เพราะว่ามันจะได้ ดูไม่เยอะไม่เป็นน้ำเยอะเกินไปเราเองก็พยายามปรับปรุงอยู่นะคะ ให้แบบว่าคือบางทีพอเรา อธิบายอะไรออกมาเราก็อยากจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจได้มากที่สุด แต่บางทีเราก็ลืมนึกไปว่ามันอาจจะมากเกินไปนะคะ ก็เลยอาจจะพยายามตัดอะไรที่มันไม่จำเป็นออกอย่างเช่นการปรุงรสชาติมันก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าอยากจะปรุงแบบไหนนะคะ การปรุงก็มีได้หลายแบบ บางคนใส่เกลือบางคนใส่น้ำปลาบางคนใส่มะนาวขวดมะนาวแท้อะไรอย่างเงี้ยแต่แน่นอนว่าเวลาใช้มะนาวในการทำต้มยำเนี่ยถ้าเป็นมะนาวแท้มันจะอร่อยมากเพราะว่ามันจะหอมนะคะ อันนี้ก็ลองชั่งน้ำหนักดูเอานะคะ อันนี้เราใส่เกลือลงไปแล้วเราก็รอจนกว่าน้ำเนี่ยมันจะเดือดนะคะพอน้ำเดือดเราก็จะปล่อยให้เครื่องต้มยำเนี่ยมันได้คายกลิ่นคายความหอมออกมานะคะ ก็ รอเขาเดือดก่อน แล้วเดือดแล้วเราก็ต้มต่อไปอีกประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ปล่อยให้เครื่องต้มยำเนี่ยเขาถูกต้มเดือดๆแบบนี้มาประมาณ 15 นาทีแล้วกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆเราก็จะใส่ เห็ดฟางลงไปก่อน เพราะว่าสาเหตุที่เราไม่ใส่กุ้งลงไปก่อน เพราะว่า เรากลัวว่ากุ้งมันจะสุกมากเกินไปนะคะ แบบถ้ามันสุกเกินไปมันจะแข็งมันจะไม่เด้งเนาะอันนี้แล้วแต่ความชอบของคนนะคะ ใส่เห็ดฟางลงไปแล้วนะคะ เราก็ รอจนกว่าเห็ดเขาเนี่ยจะมีความสุกแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเราค่อย ใส่กุ้งลงไป ตอนนี้นะคะตัวเห็ดฟางของเราที่เราใส่ไปก็สุกดีเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ กุ้งลงไปเลยค่ะ หลังจากใส่กุ้งลงไปแล้วนะคะ เราก็รอให้กุ้งมีความสุก พอสุกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะปิดไฟทันทีเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะไม่ให้กุ้งสุกมากเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะเนื้อจะแข็งเนาะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้กุ้งของเราสุกแล้วนะ เพื่อนๆ เราก็จะ ปิดเตาเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะปรุงรสชาติกันค่ะ โดยที่วิธีการปรุงของเรานะคะ ก็จะเป็นน้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็ถ้าใครอยากจะใส่น้ำตาลด้วยก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ที่เรากินได้เลยนะ น้ำตาลเราใส่นิดเดียวก็พอนะคะ เพราะเราใส่เกลือแล้วเนาะ เราก็จะเป็นมะนาวนะคะ หลังจากที่เราปรุงรสชาติแล้วนะคะ ก็ให้เราชิมรสชาติว่ามันถูกใจหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าเป็นรสชาติที่ถูกใจแล้ว สุดท้ายเราก็จะใส่ ผักชีใบเลื่อยลงไปนะคะ หรือว่าผักชีฝรั่งนะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูต้มยำกุ้งน้ำใสของเราในวันนี้นะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราเอาเขาไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของต้มยำกุ้งน้ำใสของเราในวันนี้นะคะเพื่อนๆทำง่ายอร่อยใช้ระยะเวลาในการทำไม่นานเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราทำอะไรที่เป็นยำต้มยำต้มแซ่บอะไรพวกนี้เองเนี่ยรสชาติมันจะตรงใจมากๆเลย เพราะว่าเราสามารถปรับเองปรุงเองได้นะคะ ก็ลองไปทำดูหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเดี๋ยวนี้ช่องสวนครัวเนี่ยจะลงคลิปเป็นวันเว้นวันนะคะ เพื่อนๆแล้วก็หลัง1 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ บางวันถ้าที่ร้านของเราเนี่ยมันไม่ยุ่งก็จะลงทุ่มหนึ่งเป๊ะๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนยุ่งก็อาจจะมีเลทไปบ้าง ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็จะพยายามลงคลิปให้ตรงเวลามากกว่านี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ